ห้า บริษัทประกันรถยนต์ยอดฮิตที่มีความน่าเชื่อถือสูง อันดับ หนึ่ง บริษัททิพยประกันภัย ได้รับการจัดอันดับอยู่ที่เกรด Triple A เนื่องจากมีผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่เป็นภาครัฐ ทิพยประกันภัยครับจึงมีความมั่นคง ความแข็งแกร่งทางด้านการเงินมาก อันดับที่ สอง บริษัทธนชาติประกันภัย ได้รับการจัดอันดับอยู่ที่เกรด A เนื่องจากธนชาติประกันภัยครับอยู่ในเครือของธนาคาร ที ที บี และทำธุรกิจหลากหลายไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อรถ สินเชื่อรถแลกเงิน จึงทำให้มีความน่าเชื่อถือ ความมั่นคง แล้วก็การเงินที่สูงมากครับ อันดับที่ สาม บริษัทคุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัย ได้รับการจัดอันดับอยู่ที่เกรด A อันดับที่ สี่ กรุงเทพประกันภัย ได้รับการจัดอันดับอยู่ที่เกรด A ลบ เนื่องจากเป็นบริษัทเดียวครับที่ได้รับผลกระทบจากประกันโควิดเจอจ่ายจบนั่นเอง และบริษัทสุดท้าย แอคซ่า ประกันภัย เป็น แอคซ่า ประกันภัยสำนักงานใหญ่นะ ได้รับเกรด เอ เอ ครับ เนื่องจากว่าเป็นบริษัทระดับโลกนั่นแหละ ดูคลิปต่อได้ในช่องเลยครับ